สวัสดีครับผมอยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas ก็วันนี้จะมารีวิวหุ่น ออสทีโอ เอ็กซ์ รุ่นเบาเลเวลสาม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือบวกวิ่งเร็ว สอง บวกวิ่งขึ้นเนิน บวกหนึ่งร้อยแล้วก็ บวก ดี พี เอส ดี พี เอส แปดร้อยห้าสิบห้า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันคืออะไร ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวพูดผิดท่านผู้ชมจะว่าผมเอา ก็เดี๋ยวผมพูดไปก่อนแล้วกันนะเผื่อ ถูกก็อาจจะเป็นไปได้ ผมเดาว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าอะไรในการยิงคนให้ตายไวหรือช้า ลองเปรียบเทียบกับเลเวลหนึ่งนะ บวก เจ็ดสิบแปด ดี พี เอส มันก็อาจจะเป็นแบบว่า ยิงคนอาจจะตายช้าถ้าเลเวลหนึ่งถ้าเลเวลสามนี่ก็คือยิงแค่แบบไม่กี่นัดก็ตายแล้วประมาณนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูเลยว่ามันมีดีอะไรยังไง ไป test กันเลย อ่ามาแล้วนะ ก็ นี่ก็คือ นี่ขนาดมีแว่นใส่ด้วย ก็ผมบอกไว้ก่อนเลยก็คือแว่นไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่รู้ทำไม หุ่นนี้มีแค่ แว่นเพิ่มเข้ามาแล้วก็มี ชิ้นชิ้นส่วนของหุ่นนี่มันจะตกแต่ง เพิ่มเข้าไปนิดๆหน่อยๆ พูดได้นะว่ามีดีแค่วิ่งเร็วแค่นั้นเอง ที่เหลือมันก็ โอเคกลางๆไม่ได้ถือแบบว่ากากโคตรๆแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่มีคนซื้อเอาล้อเล่นต้องมีอยู่แล้วล่ะใครซื้อเนี่ย เตะทีเดียว กดต่อยแบบ กดต่อยกับเตะแบบแรงๆทีเดียวตายเลย สำหรับประชาชนนะ เดี๋ยวลองต่อยแบบธรรมดา สองครั้งตาย หนึ่ง สองครั้ง ตำรวจนี่ประมาณสาม สามถึงสี่ครั้ง อ่า ดูไม่กลัวเลย มามาทดสอบปืน เลย นี่ยิงแค่แป๊บเดียวเองนะครับผมก็ประชาชนก็ตายแล้ว นี่ดู ข้อเสียของการอัปเดต สิบแปด ผมก็เพิ่งสังเกตนะ หลังจากที่อะไรอะผมก็นึกว่ามันเป็นเฉพาะเวลาเล่นอีเวนต์แล้วปืนจะเสีย แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปืนเสียดิ ปืนร้อน เออ ยิงเยอะไปแล้วมัน ก็ถือว่ายิงอยู่ในระดับโอเคนะครับผม <coughs> โอ้ย คอยังเจ็บอยู่เลย ต้องขออภัยด้วย อยากทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็ แบบ อันนี้นิดหน่อยๆ อ๋อเรียบร้อย เละเป็นโจ๊ก อุ้ย โห ขับชนเลยเหรอ ช่างโหดร้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ครั้ง ต่อยแบบดาสี่ครั้งตาย ก็ถือว่าเหมือนหุ่นตัวอื่นๆ ตัวอื่นๆก็ประมาณนี้เหมือนกัน เดี๋ยวลองแบบต่อยแรงหน่อยแล้วกัน อ้าว เตะแล้วเนี่ย หนึ่งครั้ง สองครั้งตายนะ ถ้าต่อยแบบ กดจู่โจมแรง อ้าว ไม่โดน เอาโดน สองครั้ง เดี๋ยวลองเทสอีกรอบหนึ่ง เอาเอาเอาเดินไปไหน หนึ่ง สองครั้ง ถือว่าสุดยอดเลย มาลองปืน ลองปืนอีกรอบหนึ่ง <coughs> เรียบร้อย ปืนลอง มีอีกรอบครับ บึ้ม อ้าว มาตอนไหนวะเนี่ย โห ยิงแป๊บเดียวตำรวจก็ตายแล้ว อ้าว เฮ้ย <laughs> ชนตำรวจเลย แต่ผมรู้สึกว่าเลือดมันลด เร็วมากเลยนะ โอ้โห ยิงแป๊บเดียวเอง อยู่ไหนวะฮอ นี่ไงเฮลิคอปเตอร์ ต้องลองเท ต้องเอาปืนบวกกับฮอ ดูซิว่า ปืนร้อน ปืนร้อน เรียบร้อย ระเบิด ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> โห ตำรวจโคตรนักเลงอ่ะ ขึ้นไปยืนอยู่หลังคารถเลย ปืนร้อนอีกแล้ว เป็นผมผมเห็นเพื่อนตาย ผมก็ไม่กับศัตรูแล้วนะ ไอ้ตำรวจนี่แม่งโคตรกล้าเลย เห็นเพื่อนตายมันก็ยังจะมีอารมณ์สู้ต่อ ถ้าใครเล่น จี ที จี ที เอ ห้า นะ เวลาเพื่อนเพื่อนตำรวจตายด้วยกัน ลากศพเพื่อน อะไรประมาณนี้ แล้วก็ จังวิ่งหนีเราหลบไปยิงอะไรอย่างนี้ แต่ไม่เลยนี่ เอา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 ดูเจ๊เขา นี่เนี่ยระเบิดซะเลย เจ๊เขาไม่ตายด้วย แม่เจ้า โหดจังวะ หืม ระเบิด อย่ามาทดสอบ วิ่งเลยครับ ปื๊ด โอ้วิ่ง แรงไม่พอเร็วด้วย เร็วขนาดไหนมาดู เฮ้ยนั่นมันรถหุ้มเกราะตำรวจนี่หว่าใช่ไหม วิ่งไปนู่น อีหนูยิงไม่ทันนะเด้ อ้าวมาอีกแล้วข้างหน้า มาจากไหนวะเนี่ย อยู่ดีๆก็สปอนมา หืม แล้วพ่อมาแล้ว นี่พ่อเขามาแล้ว โอ้โห ขับรถ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ ยิงแป๊บเดียวเลือดรถพุ่งพวบเลย โอ้โห หุ่นตัวนี้เลยในทีเดียว ถ้าหุ่นตัวอื่นมันจะ กว่านี้ ก็คือโดนยิงแล้วมันจะลดลดช้ากว่านี้ แต่ตัวนี้ดู ลดรัวๆ ลาก่อน เอื้อ <laughs> ตาย โห ตัวนี้สุดยอดเลย ตายง่ายมาก แย่เลย นี่ก็คือข้อเสีย ข้อเสียอย่างแรกเลยของหุ่นตัวนี้ ก็คือโดนปืนยิงตาย โห ไม่อึดเลยตัวนี้ มีดีแค่วิ่งเร็ว กับต่อยดีแค่นั้น ดูวิ่ง ใครจะซื้อหุ่นนี้ก็อย่าลังเลนะครับผม ให้รีบ ซื้อ ก่อนที่มันจะจบอีเวนต์นี้แล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็น ในการซื้อหุ่นตัวนี้แทน แล้วจะลำบากกว่านี้เยอะ โอ้โห สุดยอดวิ่ง ถ้าใคร มีตังเยอะเติมได้ก็ ไม่เป็นไรเลย คุณก็ สบายช่วย ผมเป็นป๋ารวยมาก เติมเกมได้ <laughs> ก็ใครที่สงสัยว่าผม ทำไมตังเยอะจังเลย เพชรเพชรอะไรเยอะ มันไม่ไม่ได้อะไรมากมายหรอก ผมอะ เล่นมานานหลายปีแล้วเกมนี้ แล้วก็ไม่ได้ใช้ แฮกใช้มอดหรืออะไร เติมก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ได้เติมมานานแล้วด้วยล่ะ จะได้เลิกหายสงสัยสักที ดูวิ่งเร็วมาก วิ่งแซงรถเลยครับเฮ้ยลุงขับรถช้าจังวะ ผมนี่เร็วกว่าเยอะ ดูอ้าวเฮ้ยตำรวจตกกระจาย วิ่งเร็วอย่างกับเดอะแฟต ผมเป็นญาติกับเดอะแฟตนะเนี่ย ผมว่าที่มันใส่แว่นน่ะก็คือแบบเวลาวิ่งแล้วมันทวนลมไง ลมจะได้ไม่เข้าตานะผมคิดของผมนะ หรืออาจจะใช่ก็เป็นได้ มันเอามีไว้งั้นน่ะ เอาไว้กันลมเข้าตา โอ้โห โอ้ โอ้โหวิ่งเร็วมาก เปิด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  เร็วโคตรโอ้โอ้อะไรวะเนี่ยอ่า อะไรวะรถติดกันเหรอ เดี๋ยวฉัน ช่วยจราจรติดขัดให้ เรียบร้อยทีนี้ก็รถวิ่งกันปุ๊ดปัด อ้าว ไปไปไปรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปเออ รถจะได้ไม่ติด อะไรตำรวจอีกแก ตำรวจนี่ผมนี่ชอบหาเรื่องมันมากเลย มา ครับลงมา มาลงมาโดนหมัดกันก็ได้ อืมอืม เออ แรงมาก หนึ่ง สองครั้ง มีดีวิ่งกับต่อยจริงๆเลย ปืนก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะ ยิงแค่แป๊บๆก็ตายแล้ว แต่มีดีแค่วิ่งเร็ว ก็นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละที่ผมจะมารีวิวหุ่น ออสทีโอ เอ็กซ์ รุ่นเบาเลเวลสามชม ได้รับชมกัน ก็ถ้าใคร ชอบคลิปลืมกดไลค์คลิปแล้วก็ฝากกด Subscribe หรือกดติดตาม อย่าลืม อันนี้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมแชร์คลิปนี้ ให้ หรือว่ามีเพื่อนคนไหนที่เล่นเกมนี้ก็แชร์ไปให้เขาดูก็ได้ ผม ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้อง ขออภัยเป็น อย่าง โอ้ยจบคลิปครับจบคลิปยิงหน่อย แลมโบไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ